กระทรวงมหาดไทยนะครับได้จัดทำโครงการขยายผลวิทยากรทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นระดับอำเภอและระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือครูขอครับ นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยท้องถิ่นจังหวัดลพบุรีส่วนราชการบุคลากรทางการศึกษาร่วมพิธีเปิดโครงการขยายผลวิทยากรเพื่อทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นระดับอำเภอและระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือครูขอจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนผ่านระบบ Zoom ที่โรงแรมลพบุรีอินรีสอร์ทจังหวัดลพบุรีโดยมีนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดโครงการที่ห้องประชุมราชบพิตรชั้นห้าอาคารดำรงราชานุสรณ์กระทรวงมหาดไทย โดยปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยจะเป็นส่วนสำคัญทางการทำให้ประเทศชาติเกิดความมั่นคงทำให้ผู้คนได้รู้รักสามัคคีเกิดความภาคภูมิใจในบ้านเกิดเมืองนอนจึงขอฝากให้ผู้เข้ารับการอบรมทุกคนไปร่วมกันเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยโดยอาจจะเป็นลักษณะสภากาแฟนะครับเป็นการพูดคุยบอกเล่าทำให้วงสนทนาเป็นห้องเรียนประวัติศาสตร์ชาติไทยตลอดจนเป็นการทำหน้าที่นะครับวิทยากรจิตอาสาบอกเล่าประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นขณะเดียวกันให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานกรรมการศึกษาธิการจังหวัดต้องผลักดันส่งเสริมให้สถานศึกษามีการเรียนสอนประวัติศาสตร์ชาติไทยโดยมีวิทยากรผู้ผ่านการศึกษาอบรมเหล่านี้เป็นครูกอไปบอกไปเล่าไปสร้างครูขอทั้งผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับตลอดจนเป็นผู้ปกครองนักเรียนทุกคนด้วยครับ